สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับน้องตั้นค่ะ ช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ มาเลาะเบิ่งนาปังเนาะค่ะเนาะ มาย่างเลาะเบิ่งนาปังเนาะค่ะ ย่านแบบว่าเพิ่นปล่อยวัวปล่อยควายมาเนาะค่ะ ย่านมันลงนาปังอีกเนาะค่ะ มื้อนั้นก็ลงเต็มเลยค่ะ ข้าวน้องตั้นมุ่นเบิดเลยค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาลัดเบิ่งเนาะค่ะ ย่านว่าเพิ่นปล่อยลงมาอีกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีเจ้าของเพิ่นมาเฝ้าอยู่เนาะค่ะ มีเจ้าของเพิ่นมาเฝ้าอยู่นี่ค่ะ ข้าวนาปังน้องตั้น <laughs> ห่างมากเลยเนาะค่ะ ห่างห่างเนาะค่ะเนาะ อันตอนหว่านทีแรกก็ว่าหว่านถี่อยู่นะคะเนาะ ว่าหว่านถี่อยู่ บัดขึ้นก็ขึ้นถี่อยู่เนาะค่ะ เพราะว่าบัดนี้นกเป็ด บัดนี้ โอ้ย นกเป็ดมาลง เมบต้นข้าวหักตายแมบน้ำหมดเลยค่ะ ไฮ่นี่ ไฮ่นี่ไฮ่ใหญ่กว่าหมู่เนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้หว่านข้าวนี่ถี่กว่าหมู่เลยไฮ่นี่เนาะค่ะ ก็ออกมาประมาณนี้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวน้องตั้นจะพา FC ไปดูข้าวโพดเนาะค่ะ กับถั่วฝักยาวที่น้องตั้นปลูกวันนั้นเนาะค่ะ ที่ว่าช่างเทิดปลูกแล้วเพิ่นหว่านเม็ดเอาเลยเนาะค่ะ หว่านเม็ดเลยว่าออกส่ำใดแล้ว ต้นใหญ่เท่าไหนแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ นาปังน้องตั้นก็ทำไม่เยอะเนาะค่ะ ที่แรกก็จะทำประมาณ 20 ไร่ทำหมดเลยเนาะค่ะ ว่าจะทำหมดเลย ทีนี้มันข้าวไม่พอนะคะ ข้าวปลูกบ่พอจ้ะ ข้าวปลูกบ่พอเนาะ ก็เลยได้เฮ็ดเท่านี้เนาะค่ะ ประมาณ 10 กว่าไร่ค่ะ ประมาณ 10 12 ไร่นี่เลยค่ะ 12 13 ไร่นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สูบน้ำเสอแล้วประมาณได้ 2 อาทิตย์แล้ว แห้งอีกแล้วนะคะ ส่วนมากนี่ค่ะ ไฮ่ทางเทิงนี่เนาะค่ะ ไฮ่ทางเทิงนี่ ยะแห้งก่อนไฮ่ทางใต้เนาะค่ะ นี่ อันไฮ่น่ะ ถี่ยิบอย่างสวยเลย ถ้าได้คือไฮ่นั่นนี่แต่ละคักเนาะค่ะเนาะ เขา <laughs> เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าข้าวตัวนั้นเนาะค่ะ เพิ่นหว่านไฮ่นั่น เพิ่นบ่ได้แช่ข้าวเนาะค่ะ เพิ่นหว่านแช่คาตา ส่วนนั้นตรงนี้เนาะค่ะ ส่วนไฮ่ทางเทิงนี่ เพิ่นแช่ข้าวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าข้าวปลูกกะบ่ค่อยสิดีปานใดเนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยสิดีปานใด ก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็ตัวโป่ง ตัวบ่โป่งเนาะค่ะเนาะ เม็ดข้าวบ่ดีปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าโอเคได้ ก็ประมาณนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่เปลืองปุ๋ยเท่าไหร่เนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็น้ำแห้งแล้ว นี่ค่ะ ถ้าน้ำแห้งก็เกิดปัญหา ปัญหาหยังก็ติ ปัญหานำหนูเนาะค่ะ หนูกัดต้นข้าวมุ่นเบิดเนาะค่ะ หม่องใดสูงๆ เนาะค่ะเนาะ แต่หม่องใดมีน้ำก็บ่มีปัญหาหยังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ว่าสิย่างลงไปทางใต้น้องตั้น ไปไม่ถึง <laughs> ไปไม่ถึงเดี๋ยวพา FC ไปดู ข้าวโพด นะคะดูข้าวโพด น้องตั้นปลูกกับช่างเทิดวันนั้น กับถั่วฝักยาวเนาะก็น้ำแห้งแล้วแหละ น้ำแห้งแล้ว แต่ว่ายังไม่เอาน้ำมาใส่เลย แต่ว่า มองดู ข้างบนลงมาข้างล่าง มองไม่เห็นต้นข้าวโพดเลยเนาะ ช่างเทิดว่า หนูนะคะช่างเทิดว่าหนูกัด เดี๋ยวน้องตั้นจะ พา FC ไปชม ข้าวโพดน้องตั้นออกหรือยัง แต่ว่ามองลงมาเห็นแต่ว่าต้นข้าวเนาะ ค่ะ ถ้าตรงที่สูงๆหรือว่าเม็ดที่น้องตั้น เอาดินกบถมไม่หมดเนาะค่ะเนาะถมไม่หมด ก็หนูก็จะคาบไปนะคะเนาะเดี๋ยวน้องตั้นกลับกล้องหลังให้ FC ดูนี่ต้นข้าวโพดน้องตั้น ขึ้นแล้ว FC เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ต้นข้าวโพด กำลังขึ้นเขียวเลยนี่ค่ะ ต้นข้าวโพดน้องตั้นเนาะค่ะ อันนี้คือ ไม่ได้หยอดเนาะช่างเทิดเพิ่นหว่านเอาเลยหว่านคือหว่านเข้านี่แหละค่ะ หว่านคือหว่านเข้านี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องตั้นกลับกล้องหลังให้ได้รับชมว่าใหญ่เท่าไหร่แล้ว <laughs> เป็นแต่ได้นึ่งบ่เนาะเนาะค่ะข้าวโพดช่างเทิด เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นข้าวโพดน้องตั้น นี่ โอ้โห ก็ถือว่า โอเคอยู่เนาะค่ะ อันนี้คือช่างเทิดเพิ่นหว่านเอาเลยเนาะ ถ้าเม็ดไหนที่อยู่ใต้ดินเนาะที่ดินกบไว้ก็จะออกมาสวยอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ก็เริ่มต้นใหญ่ต้นงามแล้ว ค่ะ ต้นข้าวโพด อันนี้คือข้าวโพด พันธุ์ข้าวเหนียวนะคะพันธุ์ข้าวเหนียว เดี๋ยวน้องตั้นพา FC ไปดู ต้นถั่วฝักยาว โอ้โห นี่ที่แรกมองมาจากหลังคลองนะคะ มองมาจากหลังคลองนี่ไม่เห็นต้นข้าวโพดเลยนะคะ แต่ว่าลงมาใกล้ๆเนาะค่ะ ลงมาใกล้ๆคือต้นข้าวโพดเยอะเลยเนาะค่ะ เยอะเลย นี่ค่ะ ต้นข้าวโพดเยอะเลย กำลังขึ้นเลยเนาะค่ะ ก็ อันนี้คือหว่านเอาเลย <laughs> นี่ค่ะ หว่านเอาเลย ตรงนี้สงสัย ข้าวโพดจะหมดก่อนแล้วไม่ถึงช่างเทิดน่าจะหว่านถึงนี่เนาะ น่าจะหว่านถึงนี่ นี่ค่ะ ต้นถั่วฝักยาวของน้องตั้น อันนี้ไม่ได้สูบน้ำใส่ยาปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่เลย นี่ค่ะ <laughs> ต้นถั่วฝักยาว อันนี้น้องตั้นหยอดเอาเด้อค่ะหยอดเป็นหลุมเป็นหลุมไปเนาะค่ะเนาะหยอดเป็นหลุมเป็นหลุมไป <laughs> นี่ค่ะ ว่าสิเฮ็ดเป็นแถว สับไปสับมาหลงส้นเนาะค่ะเนาะ หลงส้นก็เลยเป็นอย่างนี้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างเทิดเอาน้ำลงมาใส่เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ออกเลยเต็มเลยเนาะค่ะ แต่ถ้ามองลงมาจากหลังคลองก็จะไม่เห็น มองไม่เห็นเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมองไม่เห็น ลงมาดูใกล้ๆ ก็นี่ ก็โอเคอยู่นะคะเนาะ ไม่ได้หยอด ไม่ได้ขุดหลุมแล้วค่อยหยอดเนาะ ช่างเทิดเพิ่นหว่านเอาเลยเนาะค่ะเนาะ ก็โอเคอยู่ นี่ค่ะ นาปังกะห่างๆ <laughs> นี่ค่ะ นาปัง นี่ค่ะ ก็พา FC มาย่างเลาะนะคะ มาย่างเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนายามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ นี่บรรยากาศไฮ่นาปังน้องตั้น <laughs> เนาะค่ะ ส่วนช่างเทิดก็เฮ็ดงานเนาะค่ะ เฮ็ดงาน มื้อนี้ช่างเทิดก็เฮ็ดงานนะคะ อันนี้ก็ข้าวก็ได้กินปุ๋ยเนาะ เพิ่นกำลังงาม กำลังงามเนาะค่ะเนาะ ก็มาดูเช้าเย็นเนาะค่ะ มาเบิ่งยามมื้อแลงกับยามเช้าเนาะค่ะเนาะ แบบว่าย้านเวลาเพิ่นปล่อยงัวปล่อยควายออกมาเนาะค่ะเนาะ ย้านเพิ่นลัดบ่ทันเนาะ อันนี้ก็ขนาดมาเบิ่งเช้าแลงนี่ก็ยังลงอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเด้อจ้า เข้ามาให้กำลังใจน้องตั้นช่างเทิดนะคะ ช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า